เจ็ดสี่สี่ ครับเป็นกรณีจำนองระงับครับอันจำนองย่อมระงับสิ้นไปนะครับด้วยหกอนุมาตรานี้นะครับอนุมาตราแรกเมื่อหนี้ที่ประกันระงับสิ้นไปด้วยเหตุประการอื่นอันไม่ใช่เหตุอายุความครับอนุสองเมื่อปลดจำนองให้แก่ผู้จำนองด้วยหนังสือเป็นสำคัญครับอนุสามเมื่อผู้จำนองหลุดพ้นครับอนุสี่เมื่อถอนจำนองครับอนุห้าเมื่อขายทอดตลาดทรัพย์สินซึ่งจำนองตามคำสั่งศาลอันเนื่องมาจากแต่กรรมครับจำนองหรือถอนจำนองครับหรือเมื่อมีการขายทอดตลาดทรัพย์สินตามมาตรา เจ็ดสองเก้าทับหนึ่ง ครับอนุหกเมื่อเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองนั้นหลุดครับผมขอกล่าวเฉพาะอนุมาตราที่สำคัญนะครับหลักที่สำคัญเนี่ยหนี้ที่ประกันระงับสิ้นไปนะครับโดยเหตุอื่นที่ไม่ใช่เหตุอายุความเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเหตุที่ทำให้หนี้ระงับนะครับก็จะมีอยู่ห้ากรณีด้วยกันก็คือการชำระหนี้การปลดหนี้การหักกลบลบหนี้การแปลงหนี้ใหม่และก็หนี้เกลื่อนกลืนกันครับดังนั้นแล้วการแย่งการครอบครองที่ดินนะครับซึ่งเป็นทรัพย์ที่จำนองเนี่ยจึงไม่ทำให้สัญญาจำนองระงับไปครับทีนี้เรามาดูกรณีที่หนี้ประกันขาดอายุความนะครับซึ่งไม่ทำให้จำนองระงับครับตัวอย่างเช่นโจทก์ฟ้องคดีนี้เกินกว่าหนึ่งปีนับแต่วันที่โจทก์ได้รู้หรือควรจะได้รู้ถึงความตายของชอช้างเจ้ามรดกครับทำให้หนี้ตามสัญญากู้เงินเนี่ยอันเป็นหนี้ประธานขาดอายุความครับแต่เนื่องจากสัญญากู้เงินรายนี้มีการจดทะเบียนจำนองที่ดินไว้เป็นประกันด้วยครับดังนั้นแล้วแม้หนี้ตามสัญญากู้เงินอันเป็นหนี้ประธานเนี่ยจะขาดอายุความครับโจทก์ก็ยังมีสิทธิ์บังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองได้ครับแต่คงจะบังคับได้เฉพาะทรัพย์สินที่จำนองเท่านั้นครับไม่มีสิทธิ์บังคับถึงทรัพย์สินอื่นของชอช้างเจ้ามรดกได้ครับต่อไปถ้าเป็นกรณีปลดจำนองให้แก่ผู้จำนองด้วยหนังสือเป็นสำคัญครับตามอนุสองการปลดจำนองเนี่ยก็คือการที่เจ้าหนี้เนี่ยแสดงเจตนาว่าไม่ต้องการจะเอาทรัพย์สินนั้นเป็นหลักประกันหนี้อีกต่อไปครับและเมื่อมีการปลดจำนองแล้วเนี่ยเฉพาะหนี้จำนองเท่านั้นครับที่ระงับไปแต่หนี้ประธานยังคงมีอยู่นะครับต่อไปกรณีผู้จำนองหลุดพ้นครับการจำนองทรัพย์สินเพื่อประกันหนี้ของบุคคลอื่นนะครับถ้าผู้จำนองขอชำระหนี้ให้แก่ผู้รับจำนองแต่ผู้รับจำนองนะไม่ยอมรับชำระหนี้นะครับผู้จำนองย่อมเป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิดครับต่อไปเมื่อถอนจำนองครับหมายถึงการไถ่ถอนจำนองทั้งกรณีที่ผู้จำนองและผู้รับโอนทรัพย์สินซึ่งจำนองเป็นผู้กระทำครับแต่ต้องเป็นกรณีที่ผู้จำนองหรือผู้รับโอนเนี่ยแสดงเจตนาโดยแท้จริงครับเพื่อจะไถ่ถอนจำนองครับต่อไปมาตรา เจ็ดสี่เจ็ด ครับเป็นเรื่องของลักษณะของสัญญาจำนำครับอันว่าจำนำนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้จำนำส่งมอบสังหาริมทรัพย์สิ่งหนึ่งให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับจำนำครับเพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ครับลักษณะสำคัญของสัญญาจำนำนะครับก็คือจะต้องเป็นสังหาริมทรัพย์เท่านั้นครับดังนั้นแล้วสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ครับจึงไม่อาจนำมาจำนำได้ครับ โดยการจำนำก็จะต้องมีการส่งมอบทรัพย์สินที่จำนำให้แก่ผู้รับจำนำครับเพื่อประกันการชำระหนี้ครับจำนำครับก็จะต้องมีการส่งมอบสังหาริมทรัพย์ที่จำนำให้แก่ผู้รับจำนำยึดถือไว้ด้วยครับหากทำสัญญาจำนำแต่ไม่ได้ส่งมอบทรัพย์สินนั้นให้ผู้รับจำนำครับกรณีนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการจำนำครับเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับการเอาโฉนดที่ดินเนี่ยมาให้ผู้ให้กู้ครับยึดถือไว้ตามสัญญากู้ครับแม้ว่าจะมีการส่งมอบโฉนดแก่กันก็ตามครับ กรณีอย่างนี้ไม่ใช่สัญญาจำนำครับและหลักที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือผู้จำนำจะต้องเป็นเจ้าของสังหาริมทรัพย์ที่นำมาจำนำครับต่อไปมาตราเจ็ดหกเจ็ดครับเป็นผลของการบังคับจำนำเมื่อบังคับจำนำได้เงินจำนวนสุทธิเท่าใดท่านว่าผู้รับจำนำต้องจัดสรรชำระหนี้และอุปกรณ์เพื่อให้เสร็จสิ้นไปและถ้ายังมีเงินเหลือก็ต้องส่งคืนให้แก่ผู้จำนำครับหรือแก่บุคคลผู้ควรจะได้เงินนั้นครับส่วนวรรคสองถ้าได้เงินน้อยกว่าจำนวนค้างชำระท่านว่าลูกหนี้ก็ยังคงต้องรับใช้ในส่วนที่ขาดอยู่นั้นครับ ในมาตราเจ็ดหกเจ็ดครับในการบังคับจำนำนะครับถ้าได้เงินน้อยกว่าจำนวนที่ค้างชำระนะครับลูกหนี้ก็ยังคงต้องรับใช้ในส่วนที่ขาดครับตามวรรคสองตรงนี้เป็นประเด็นหลักนะครับในกรณีที่ผู้จำนำเป็นบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ลูกหนี้เนี่ยเมื่อบังคับจำนำแล้วได้เงินไม่พอชำระหนี้ครับเจ้าหนี้มีสิทธิ์ฟ้องเรียกหนี้ที่ยังขาดได้จากลูกหนี้เท่านั้นครับแต่ไม่มีสิทธิ์เรียกจากผู้จำนำเพราะว่าผู้จำนำเนี่ยรับผิดเฉพาะทรัพย์สินที่เอามาจำนำเท่านั้นครับเว้นแต่จะมีข้อตกลงเป็นพิเศษไว้ครับต่อไปมาตราเจ็ดหกเก้าครับ เป็นเรื่องของกรณีจำนำระงับครับอันจำนำครับย่อมระงับสิ้นไป อนุหนึ่งเมื่อหนี้ซึ่งจำนำเป็นประกันอยู่นั้นระงับสิ้นไปเพราะเหตุประการอื่นมิใช่เพราะอายุความหรืออนุสองครับเมื่อผู้รับจำนำยอมให้ทรัพย์สินจำนำนะครับ กลับคืนไปสู่ครอบครองของผู้จำนำครับในอนุหนึ่งนะครับเมื่อหนี้ซึ่งจำนำเป็นประกันอยู่นั้นระงับสิ้นไปเพราะเหตุอื่นอันไม่ใช่อายุความครับซึ่งเหตุที่ทำให้หนี้ระงับไปนะครับมีอยู่ห้ากรณีด้วยกันเรามาทวนกันอีกครั้งนะครับก็คือการชำระหนี้การปลดหนี้การหักกลบลบหนี้การแปลงหนี้ใหม่และหนี้เกลื่อนกลืนกันครับดังนั้นแล้วกรณีที่หนี้ประธานขาดอายุความนะครับก็ไม่ทำให้สัญญาจำนำระงับไปครับส่วนในอนุสองครับเมื่อผู้รับจำนำยอมให้ทรัพย์สินที่จำนำกลับคืนไปสู่การครอบครองของผู้จำนำครับถ้ามีการบังคับจำนำแล้วเนี่ยเมื่อมีการขายทอดตลาดทรัพย์สินที่จำนำครับผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดย่อมได้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์ที่ซื้อครับและการครอบครองของผู้รับจำนำก็เป็นอันสิ้นสุดลงครับดังนั้นแล้วจำนำย่อมระงับสิ้นไปด้วยครับ